จบยุคนักการเมืองอาชีพ เมื่อศาสตราจารย์ขอลงสนามวัดใจคนไทย อาจารย์เชนคือของจริง หรือแค่ภาพลักษณ์ใหม่ของเพื่อไทย เบื่อไหมครับ กับการเมืองแบบเดิมๆที่สู้กันด้วยวาทกรรม วันนี้เพื่อไทยส่งนักวิชาการระดับโลกลงสนามเป็นแคนดิเดตเบอร์ 1หลายคนปรามาสว่านักวิชาการจะทำงานจริงได้ยังไง แต่หลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบ คุณอาจจะเปลี่ยนความคิด เพราะท่วงทำนองของอาจารย์เชน ไม่เหมือนใครที่ท่านเคยเจอมาแน่นอน สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับคนที่กำลังกลายเป็นหนึ่งในชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในวงการการเมืองไทยช่วงนี้ ศาสตราจารย์ ดร.ยศชนัน วงศ์สวัสดิ์ หรือที่คนเรียกสั้นๆว่าอาจารย์เชน ท่านคือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีลำดับที่ 1 ของพรรคเพื่อไทย แต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นคือ ท่านไม่ใช่นักการเมืองอาชีพแบบเดิมๆ แต่เป็นนักวิชาการระดับศาสตราจารย์ ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมชีวการแพทย์ และมีประสบการณ์บริหารในระดับชาติจริง ๆ วันนี้เราจะไม่พูดแค่ประวัติ แต่เราจะมาเจาะลึกวิสัยทัศน์ วิธีคิด และท่วงทำนองของท่านให้เห็นชัดว่า ถ้าอาจารย์เชนเป็นนายกจริง ประเทศไทยจะเปลี่ยนไปอย่างไร ไปดูกันเลยครับ ก่อนจะไปกันต่อ ถ้าคุณอยากเห็นคอนเทนต์ทางการเมืองไทยที่มีการเจาะลึกตัวเลือกนักการเมืองแบบนี้มากขึ้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่อง Real Thai Focus ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปถอดรหัสการเมืองแบบนี้ในคลิปถัดๆไป ก่อนอื่นเรามาเคลียร์กันก่อนครับว่า นักวิชาการอย่างอาจารย์เชน อยู่บนหอคอยงาช้าง หรืออยู่ในโลกจริงเหมือนเราๆกันแน่ หลายคนสบประมาทครับ ว่าการเมืองไม่ใช่ห้องแลบนะอาจารย์ จะมานั่งอ่านงานวิจัยในขณะที่ชาวบ้านไม่มีกินไม่ได้นะ แต่ความจริงคือ อาจารย์เชนปรากฏตัวขึ้นในสายตาสังคมไทย ไม่ใช่เพียงในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี หากยังในฐานะภาพแทนของความเป็นไปได้ใหม่ๆ ของการเมืองไทย ที่ผสานความเป็นนักวิทยาศาสตร์ นักบริหาร และมนุษย์ธรรมดาที่หลงใหลการอ่าน การคิด และการลงมือทำเข้าด้วยกันอย่างแนบเนียน ในโลกการเมืองที่ผู้คนคุ้นชินกับวาทกรรมและภาพจำเดิมๆ การมาของอาจารย์เชนจึงไม่ใช่เพียงการเพิ่มตัวเลือกให้ประชาชน แต่คือการชวนทั้งประเทศตั้งคำถามใหม่ต่ออนาคต ว่าประเทศไทยแบบที่เราคุ้นเคย อาจยังเป็นเพียงฉบับร่างของสิ่งที่เป็นไปได้ หากมีผู้นำที่มองไกล รู้ลึก และลงมืออย่างเป็นระบบ เบื้องหลังชื่ออาจารย์เชน คือเส้นทางชีวิตที่เริ่มต้นจากความหลงใหลในวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ก่อนจะแตกแขนงไปสู่โลกวิศวกรรมชีวการแพทย์ ซึ่งเป็นจุดตัดสำคัญของเทคโนโลยี การแพทย์และชีววิทยา เส้นทางการศึกษาของเขาต่อเนื่องและชัดเจน ทั้งในระดับปริญญาตรี โท ที่มหิดล และปริญญาเอกด้าน Biomedical Engineering ที่สหรัฐอเมริกา แก่นของการเลือกนั้นไม่ใช่เพียงการเอาตัวเองไปอยู่ในสายเทรนด์ของโลกอนาคต แต่คือการมองเห็นว่าเทคโนโลยีจะมีความหมายจริง ๆ ก็ต่อเมื่อมันเชื่อมต่อกับชีวิตและร่างกายของมนุษย์ได้โดยตรง นั่นคือจุดที่เขาเลือกศึกษาอย่างลึกซึ้งในเทคโนโลยี Brain Computer Interface หรือ BCI ที่เปลี่ยนสัญญาณไฟฟ้าของสมอง ให้กลายเป็นคำสั่งที่คอมพิวเตอร์เข้าใจได้ เปิดโอกาสให้ผู้ป่วยอัมพาตที่พูดไม่ได้ ขยับตัวไม่ได้ สามารถส่งเสียงผ่านตัวอักษร หรือควบคุมแขนกลผ่านความคิดเพียงอย่างเดียวได้ โลกของเขาจึงไม่ใช่แค่ห้องทดลอง หากคือสะพานเชื่อมระหว่างความคิดมนุษย์ กับโลกภายนอกอย่างแท้จริง เมื่อมองจากมุมนี้ วิสัยทัศน์ของอาจารย์เชนจึงถูกหลอมขึ้นมาในสนามแห่งความจริงที่จับต้องได้ เขาไม่ได้เชื่อในเทคโนโลยีในฐานะของเล่นใหม่ แต่เห็นมันเป็นเครื่องมือที่เปลี่ยนชีวิตคนได้จริง และภายใต้ท่วงทำนองการพูดที่สุภาพ เรียบง่าย แฝงอารมณ์ขันบางเบา มักซ่อนหลักคิดที่เป็นระบบและลุ่มลึกเสมอ แล้วเรื่องเงินล่ะครับ นักวิชาการคนนี้บริหารชีวิตตัวเองยังไง เรื่องนี้สำคัญมากในโลกการเมืองที่ทุกสายตาจับจ้องเรื่องผลประโยชน์ จุดที่น่าสนใจที่สุด และอาจจะเป็นฝันร้ายของขั้วตรงข้ามคือข้อมูลทรัพย์สินครับ รวยร้อยล้าน แต่หนี้เป็นศูนย์ ในโลกการเมืองที่เต็มไปด้วยการถอนทุนคืน อาจารย์เชนแสดงให้เห็นถึงวินัยทางการเงินที่เฉียบขาด และนี่คือที่มาของความมั่งคั่งที่เขาพิสูจน์ได้ครับ เขาเชื่อเสมอว่าการจะรู้ลึกเราต้องรู้กว้างก่อน เปรียบเหมือนคนที่มองพื้นดินผืนใหญ่ แล้วค่อยๆสำรวจว่าตรงไหนควรขุดลงไปให้ลึก หากรีบเจาะลงไปโดยไม่สำรวจ เราอาจไม่เคยไปถึงจุดที่ลึกที่สุดจริง ๆ ท่วงทำนองแบบนี้สะท้อนออกมาในชีวิตประจำวันของเขา ที่ใช้วันหยุดไปกับการอ่านหนังสือหลากหลายแขนง ตั้งแต่เทคโนโลยี สังคม ไปจนถึงประวัติศาสตร์และการเกษตร เพื่อให้มองเห็นภาพใหญ่ของประเทศ ก่อนจะเลือกจุดที่จะขุดลงไปปรับเปลี่ยน ในแง่เส้นทางอาชีพ อาจารย์เชนเดินขึ้นมาจากฐานที่มั่นคงของมหาวิทยาลัย เริ่มต้นจากอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์ ก่อนจะก้าวขึ้นเป็นหัวหน้าภาควิชา แล้วต่อยอดไปสู่ตำแหน่งคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ของมหิดล ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ต้องบริหารทั้งคน งบประมาณ และทิศทางของคณะในระยะยาว ไม่ใช่เพียงการตีพิมพ์งานวิจัยให้มากขึ้นเท่านั้น แต่คือการออกแบบระบบผลิตคนรุ่นใหม่ และวางยุทธศาสตร์ให้คณะเป็นแรงขับเคลื่อนประเทศด้านวิศวกรรมและเทคโนโลยีอย่างแท้จริง จากนั้นเขาจึงก้าวออกจากรั้วมหาวิทยาลัยไปสู่สนามที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตคนทั้งประเทศในระดับนโยบาย ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช ที่ดูแลระบบบัตรทองของคนไทยทั้งประเทศ เส้นทางนี้ทำให้เขาสัมผัสทั้งโลกของงานวิจัยและระบบราชการเชิงนโยบาย เห็นทั้งสมการในกระดาน และชีวิตคนในโรงพยาบาลพร้อมกัน ด้วยพื้นฐานแบบนี้ วิสัยทัศน์ของอาจารย์เชนจึงไม่ลอยอยู่บนท้องฟ้า แต่ลากโยงมาจากประสบการณ์จริง เขามองว่าความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้เริ่มจากตัวเลขในบัญชี หากเริ่มจากสิ่งที่ลงทุนใส่เข้าไปในศีรษะของตัวเอง เขาเป็นตัวอย่างของแนวคิดที่เรียกว่า knowledge based wealth หรือความมั่งคั่งที่สร้างจากทุนทางปัญญา มากกว่าการเก็งกำไรหรือการเสี่ยงโชค ข้อมูลทรัพย์สินที่ยื่นต่อปปชเผยให้เห็นภาพนักวิชาการคนหนึ่งที่มีทรัพย์สินรวมกับคู่สมรสกว่า100 ล้านบาท แต่ไม่มีหนี้สินแม้แต่บาทเดียว โครงสร้างทรัพย์สินของเขากระจายอยู่ในกองทุน หุ้นกู้ ที่ดิน และทรัพย์สินทางเลือกอย่างนาฬิกาหรู ซึ่งไม่ได้สะท้อนแค่รสนิยม แต่สะท้อนความเข้าใจลึกซึ้งในเกมการลงทุนที่ซับซ้อน การเติบโตแบบไม่มีหนี้ของเขา แสดงท่าทีชัดเจนต่อแนวคิดด้านการเงิน ว่าความมั่งคั่งที่ตนยอมรับได้ คือความมั่งคั่งที่ไม่ผูกติดกับภาระ จ่ายด้วยวินัยและความสม่ำเสมอ มากกว่าการเร่งเครื่องด้วยเลเวลเลจหากมองให้ลึกกว่านั้น วิสัยทัศน์ของอาจารย์เชนในเชิงการสร้างมูลค่า ไม่ได้หยุดอยู่ที่ตัวเลขเงินเดือนหรือค่าตอบแทนตำแหน่ง แต่ขยายออกไปสู่การแปลงทุนทางปัญญาให้เป็นทุนทางการเงิน ผ่านหลายช่องทาง ในโลกที่ความรู้ระดับสูงในสายร้อนแรงอย่าง BCI หรือ AI ทางการแพทย์เป็นที่ต้องการ เขากลายเป็นบุคคลที่บริษัทเทคโนโลยีการแพทย์ระดับใหญ่ทั้งในและต่างประเทศต้องการตัว ในฐานะที่ปรึกษา ผลงานวิจัยสามารถนำไปต่อยอดสู่สิทธิบัตร สร้างรายได้แบบ Passive Income ผ่านการถ่ายทอดสิทธิ หรือการร่วมพัฒนาผลิตภัณฑ์ และยังมีบทบาทในการจุดประกายหรือหนุนหลังสตาร์ทอัพสาย Health Tech ที่แยกออกจากห้องทดลองมหาวิทยาลัย ที่เขาอาจถือหุ้นอยู่ด้วย กลไกทั้งหมดนี้คือภาพของคนที่เปลี่ยนความคิดในหัว ให้เป็นอาสาที่สร้างกระแสเงินสดได้จริง และทั้งหมดเริ่มต้นจากการลงทุนในความรู้ที่ลึกและเฉพาะทาง ทีนี้มาดูของจริงในเชิงนโยบายกันบ้างครับ ว่าแนวคิดแบบนักวิชาการจะลงบนดินการเมืองไทยได้แค่ไหน สิ่งที่ทำให้เขาต่างจากภาพจำของนักวิชาการรวย คือท่วงทำนองการมองโลกและมองคนครับ งานนี้ไม่ใช่เรื่องการหาเสียง แต่มันคือการ re-engineer ประเทศไทยใหม่ทั้งระบบ ผ่านสิ่งที่นักวิเคราะห์เรียกว่า Technocratic Populism เขามักนิยามตัวเองว่าเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่อยากทำอะไรแปลกๆ ใหม่ๆ ให้ตัวเองทุกวัน ประโยคนี้ฟังผิวเผินเหมือนความถ่อมตัว แต่ในความจริงคือหลักคิดสำคัญของคนที่ไม่ยอมให้ชีวิตหยุดนิ่ง เขาให้คุณค่ากับความสนุกในการเรียนรู้สิ่งใหม่ ชอบนั่งอ่าน ชอบชวนคนต่างวงการมาคุย ชอบฟังมุมมองจากคนที่ไม่ได้ทำงานสายเดียวกัน เพราะเชื่อว่าความเข้าใจที่ลึกกว่ามักซ่อนอยู่ในรอยต่อของศาสตร์และประสบการณ์ที่แตกต่าง ท่าทีนี้สะท้อนออกมาในวิธีที่เขาเข้าไปศึกษาเรื่องการเกษตรและประวัติศาสตร์ ไม่ใช่เพื่อเก็บเป็นข้อมูลบนกระดาษ แต่เพื่อจะเข้าใจว่าหน้าดินของประเทศคืออะไร เมืองต่างๆ ในอดีตตั้งอยู่ตรงไหน ทำไมบางเมืองเลือกที่ลุ่ม บางเมืองเลือกที่สูง และอะไรคือจุดเริ่มของปัญหาผังเมืองและน้ำท่วมที่เราเผชิญอยู่ทุกวันนี้ เมื่อก้าวเข้าสู่สนามการเมือง ท่วงทำนองของอาจารย์เชนยิ่งน่าสนใจ เขาไม่ได้วางตัวเป็นผู้รู้เหนือคน แต่พยายามรักษาสายตาให้มองคนอื่นในระดับเดียวกันอยู่เสมอ เขาเคยบอกว่าหากมีคนมาทักตามท้องถนน เขาจะคุยเหมือนคุยกับเพื่อนคนหนึ่ง ไม่ใช่คุยในฐานะผู้ใหญ่หรือคนที่เหนือกว่า และย้ำว่าคนรอบตัวต้องคอยเตือน หากเมื่อใดสายตาของเขาเริ่มมองโลกจากจุดที่แยกห่างจากประชาชนเกินไป ท่าทีนี้ต่อยอดไปสู่จุดยืนทางการเมืองที่สำคัญมากในยุคแบ่งขั้ว คือความเชื่อว่าผู้ที่มีโอกาสขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งสูงสุดของประเทศ ต้องไม่มีฝักมีฝ่าย ต้องมองประเทศก่อนฝ่าย และพร้อมรับฟังทั้งเสียงชมและเสียงวิจารณ์ เขายอมรับว่าตัวเองอ่านคอมเมนต์ทุกอย่างทั้งบวกและลบ เพราะมันคือกระจกสะท้อนตัวเอง และเป็นวัสดุดิบสำคัญในการปรับปรุง ทั้งในฐานะนักการเมืองและมนุษย์คนหนึ่ง ในมิติของวิสัยทัศน์ต่อประเทศ อาจารย์เชนถูกวิเคราะห์ว่าเป็นตัวแทนของแนวคิดประชานิยมเทคโนแครตหรือ Technocratic Populism ซึ่งพยายามผสมผสานนโยบายที่เข้าถึงคนส่วนใหญ่ กับความเป็นมืออาชีพเชิงเทคนิค แนวคิดนี้ต่างจากประชานิยมแบบเดิมที่เน้นการแจกทรัพยากร หรือสวัสดิการโดยไม่ยึดโยงกับโครงสร้างเศรษฐกิจในระยะยาว ในมุมของเขา นโยบายที่ดีต้องตอบโจทย์ปากท้องคนส่วนใหญ่ ขณะเดียวกันต้องยืนอยู่บนฐานของข้อมูล ข้อเท็จจริง และการออกแบบระบบที่ทำให้ผลลัพธ์ยั่งยืน เขามองเทคโนโลยีไม่ใช่แค่เครื่องมือสวยหรู แต่เป็นโครงสร้างพื้นฐานใหม่ที่ต้องถูกฝังเข้าไปในเศรษฐกิจ การบริหารราชการ และชีวิตประจำวันของคนไทย ตัวอย่างหนึ่งคือการมองระบบ Digital Wallet หรือกระเป๋าเงินดิจิทัลของรัฐ ไม่ใช่แค่โครงการโอนเงินรอบเดียวจบ หากแต่เป็นการวางรากฐานสู่ระบบบ Blockchain ระดับโครงสร้าง ที่สามารถนำไปใช้ในบริการอื่น ๆ เช่นการทำสัญญาอัตโนมัติ การยืนยันตัวตนดิจิทัล การจัดซื้อจัดจ้างที่โปร่งใส ตรวจสอบย้อนกลับได้ หากทำได้จริง ระบบนี้จะไม่เพียงกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น แต่ยังเป็นเหมือนการวางเสาโทรคมนาคมของยุคใหม่ ที่เอื้อให้เศรษฐกิจดิจิทัลขยายตัวในระยะยาว นี่คือวิธีคิดแบบวิศวกรระบบที่เอามาใช้ในระดับประเทศ และสอดคล้องกับภาพที่เขาเคยพูดว่า หากเราเริ่มใหม่ ปรับโครงสร้างใหม่ ปรับเศรษฐกิจ ปรับเทคโนโลยี บวกกับความคิดสร้างสรรค์ของคนไทย ทุกอย่างเป็นไปได้ ในด้านสาธารณสุข วิสัยทัศน์ของเขาถูกหล่อหลอมจากประสบการณ์ทำงานในสปสช เขาเห็นทั้งข้อจำกัดของระบบ และศักยภาพของเทคโนโลยีที่จะเข้ามาเสริม เขาจึงพูดถึงการยกระดับระบบบัตรทอง ให้เชื่อมกับแพทย์ทางไกล การใช้ telemedicine เพื่อให้คนในพื้นที่ห่างไกลสามารถพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้โดยไม่ต้องเสียค่าเดินทางมหาศาล หรือการจัดการฐานข้อมูลสุขภาพแบบรวมศูนย์ ที่ช่วยให้การรักษามีประสิทธิภาพและต่อเนื่องมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่คำสัญญาที่สวยหรู แต่เป็นปัญหาเครือข่ายที่เขาเคยจับต้องในระดับหน่วยงานมาแล้ว จึงพอมองออกว่าอะไรทำได้ทันที อะไรต้องแก้กฎหมาย อะไรต้องใช้เวลา ด้านการศึกษาและทรัพยากรมนุษย์ เขาให้ความสำคัญกับการปรับเครื่องยนต์ที่มีอยู่เดิม มากกว่าเริ่มต้นจากศูนย์ เขามองว่าไทยยังไม่เคยใช้ศักยภาพของคนในชนบทและภาคเกษตรอย่างเต็มที่ ภาคการเกษตรจึงไม่เคยถูกมองเป็นเครื่องยนต์หลักของเศรษฐกิจอย่างจริงจัง ทั้งที่เป็นฐานสำคัญของประเทศ ความพยายามของเขาในการอ่านและศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์ดิน การจัดการน้ำและพันธุ์ข้าวต่างๆ จึงไม่ใช่การอ่านเพื่อความรู้สึกดี แต่คือการพยายามเข้าใจว่าเครื่องยนต์เก่าของประเทศถูกออกแบบไว้อย่างไร และควรอัปเกรดด้วยเทคโนโลยีและความรู้แบบใหม่ในจุดไหนบ้าง ในด้านผังเมืองและสิ่งแวดล้อม วิสัยทัศน์ของเขาอาจดูเรียบง่าย แต่ลึกและเชื่อมโยงไปถึงคุณภาพชีวิตโดยตรง เขาบอกว่าถ้าได้พรหนึ่งข้อ เขาอยากปรับเรื่องผังเมืองให้เหมาะสม ให้เมืองอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่ดีได้จริง เมืองที่ดีและออกแบบถูกต้องจะทำให้ค่าใช้จ่ายของคนลดลงอย่างเป็นธรรมชาติ การเดินทางสั้นลง การเข้าถึงการศึกษาและงานง่ายขึ้น โครงสร้างต้นทุนชีวิตที่ลดลง จะทำให้ผู้คนมีเวลาและทรัพยากรไปลงทุนกับการเรียนรู้และเป้าหมายชีวิตอื่น ๆ มากขึ้น กล่าวอีกแบบหนึ่งเมืองที่ดีคือแพลตฟอร์มของการพัฒนามนุษย์ทั้งประเทศ เมื่อแพลตฟอร์มดี การเติบโตด้านอื่นก็ตามมาเอง ในสนามการเมืองที่เต็มไปด้วยเส้นแบ่ง อาจารย์เชนวางท่าทีแบบนักประสานมากกว่านักต่อสู้เผชิญหน้า เขามองว่าประเทศไทยในช่วงเวลาวิกฤตต้องการคนที่คุยกับทุกฝ่ายได้ ทั้งอำนาจเก่า ฝ่ายอนุรักษ์นิยม และคนรุ่นใหม่ที่เรียกร้องการเปลี่ยนแปลง เขาจึงพูดถึงการแก้รัฐธรรมนูญ การกระจายอำนาจ การทำให้ท้องถิ่นมีความสามารถในการบริหารตนเองผ่านโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่ เช่นเขตเศรษฐกิจ หรือเมืองที่ออกแบบตามศักยภาพพื้นที่ โดยไม่ตัดขาดจากส่วนกลาง ท่าทีไม่ยึดฝักฝ่ายไม่ได้หมายถึงการเลี่ยงขั้วหรือการไม่ตัดสินใจ แต่หมายถึงการตั้งประเทศเป็นจุดกลาง แล้วค่อยถามว่าฝ่ายต่างๆ จะยอมถอยคนละกี่ก้าวเพื่อให้ประเทศเดินไปข้างหน้า เมื่อถึงตรงนี้คำถามอาจไม่ใช่แค่ว่าเขาไหวไหม แต่คือเราในฐานะประชาชน พร้อมจะลองของใหม่แค่ไหน ทั้งหมดนี้ทำให้วิสัยทัศน์ของอาจารย์เชนไม่ใช่แค่ภาพสวยของอนาคตที่ถูกวาดด้วยค่ายคำแต่ผูกโยงกับเส้นทางชีวิต ประสบการณ์ และวิธีคิดอย่างเป็นระบบของเขา คำถามสุดท้ายที่ท้าทายที่สุดไม่ใช่ว่าเขาจะทำได้ไหม แต่คือคนไทยจะกล้าเปลี่ยนไหม ท่วงทำนองการพูดที่เรียบง่ายแต่ไม่ผิวเผิน การอธิบายเรื่องซ้ำซ้อนผ่านภาพเปรียบเทียบที่คนทั่วไปเข้าใจได้ การยอมรับว่าตัวเองยังต้องเรียนรู้ และการเปิดพื้นที่ให้คำวิจารณ์เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนา ล้วนแล้วทำให้ภาพของเขาแตกต่างจากนักการเมืองในแบบที่เราคุ้นเคย จุดที่น่าคิดที่สุดอาจเป็นคำถามที่บทวิเคราะห์หลายชิ้นทิ้งไว้ว่า หากมีผู้นำที่สามารถผสมผสานนโยบายที่ถูกใจประชาชน กับการพัฒนาเศรษฐกิจและเทคโนโลยีที่ทันสมัยได้จริงแล้ว นิยามการเมืองแบบซ้ายขวา หรืออนุรักษ์นิยมก้าวหน้าที่เราใช้กันมานาน จะยังพออธิบายการเมืองไทยได้อยู่หรือไม่ หรือว่ามันถึงเวลาของกระบวนการทัศน์ใหม่ ที่มองผู้นำผ่านความสามารถในการแปลงความรู้ให้เป็นคุณค่า มากกว่าผ่านสีเสื้อและค่ายการเมือง เมื่อมองผ่านกรอบนี้ เปิดวิสัยทัศน์และท่วงทำนองของอาจารย์เชน จึงไม่ใช่แค่ทำความรู้จักนักวิชาการคนหนึ่งที่กำลังลงสนามเลือกตั้ง แต่คือมองเงาสะท้อนของสังคมไทยเองว่า เราพร้อมหรือยังที่จะทดลองให้คนที่เชื่อในพลังของความรู้ ระบบและความเป็นไปได้ ขึ้นมานำพาประเทศในช่วงเวลาที่ทุกอย่างดูเปราะบาง และเต็มไปด้วยทางแพร่งอยู่ คำถามปลายเปิดจึงอาจไม่ใช่แค่ว่าหากไทยมีนายกชื่อยศชนันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ยังรวมไปถึงว่าหากคนไทยยอมเชื่อว่าอนาคตใหม่เป็นไปได้ เราจะยอมเปลี่ยนตัวเองไปพร้อมกับผู้นำแบบนั้นได้มากแค่ไหน สำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้ อาจารย์เชนทิ้งไว้ 3 คำสำคัญครับ ความเป็นไปได้ ประเทศไทยถ้าตั้งใจจริง ยังไงก็เป็นไปได้ Science ทั้ง Social Science และ Science and Technology ต้องเดินพร้อมกัน โอกาส ต้องสร้างโอกาสให้คนไทยทุกคน ไม่ว่าจะเกิดที่ไหน ก็สามารถเติบโตได้เท่าเทียมกัน คุณคิดว่านักวิชาการจะทำงานในสนามการเมืองได้จริงไหม และประชานิยมเทคโนแครตจะเป็นอนาคตของการเมืองไทยหรือไม่ ฝากคอมเมนต์บอกความคิดเห็นด้านล่างได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ